โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะทุกคนนะก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่ไม้กัน2คนนะทุกคนนะ ก็วันนี้เราอยู่ในม่านของ6ล้อใหญ่นะทุกคนนะนี่คู่แฝดนะผมคู่สั่งคู่สมนะทุกคนนะก็พี่ไม้จะขับคันสีชมพูนะทุกคนส่วนเราจะขับคันสีน้ำเงินเนาะทุกคนเนาะก็วันนี้เราจะไปขุดสระนะทุกคนนะก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนนะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับพี่
Okay.
มาครับ พร้อมแล้วครับ ตอนนี้ พร้อมมากเลย พร้อมแบบพร้อมมากๆนะครับ
นำได้เลยครับ
นี่ เดี๋ยวเราไปใส่ดินนะครับ วันนี้ย้ายแมคโครไปแล้วนะ พอดีหน้างานขุดดินมันอยู่ใกล้ๆนะ ก็เลยเอาแมคโครไปไว้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับผม <coughs> ไอ้ไม้เอิญถูกต้อง
นี่ดู อันนี้เป็นทางครับ ทางเราแบบเราต้องข้ามตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูดิ แบบโคตรลุยอ่ะ ดูถนนซะก่อน นี่ครับ
ถนนมาแนวแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะ
ถนนไม่แปลก ผมว่าคนน่าจะแปลกกว่าถนนนะฮะตอนนี้
เนาะมีแท็กเตอร์จอดตรงนี้ด้วยมีต้นไม้ด้วย
<laughs> ต้นไม้มาตอนไหน
ตอนก่อนเปิดคลิปมันไม่มีพี่ มันมาตอนไหน
<laughs> มันเกิดเอง มันเกิดเอง
โอ
โอ้ตรงนี้ทางแบบทางชันนิดนึงอ่ะ
้ชัน
ชันมาก ชันมาก
รอพี่ไม้ถอยลงนะทุกคนนะ
อันนี้เราเจอแบบทางชันนะ เดี๋ยวเราต้องแก้ทางสักหน่อยครับ
ใช่ครับถูกต้องพี่ไม้พูดถูก ถอยเลย เดี๋ยวผมหลบให้ถอย
PC 100 นะครับผมเกานอกญี่ปุ่น
ผมจะจอ ดหลบๆไว้ให้นะ เอ้ยไม่ต้องนี่ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้ตรงฝั่งนั้นข้างนั้นก็มีนี่เนาะ
มาครับผมจัดเลย เอาไหนก็ได้
<coughs> นี่เดี๋ยวผมมุดเข้าตรงนี้
ตอนนี้ถึงไหมนี่
ถึงไม่ถึง
แมคโครน่าจะถึงอยู่นะ
ถึงเดี๋ยวผมขับแมคโครขยับหา
แมคโครบอกถึง เดี๋ยวเราไปแก้ทางก่อนนะ นี่ แก้ทาง แก้ทาง โอ้ <laughs>
ซอย เฮ้ยคันนี้มันกด
นี่ครับ
X ได้ไหมพี่ตรงบุกี้ไม่ได้ไม่เหรอ
ได้
กดได้ใช่ไหม
ได้ กดอยู่เมื่อกี้นี่ พี่เทสให้แล้วเมื่อกี้นี่ กดได้ กดได้ เสื้ออ้ายนี่
โอเค
กดได้แล้วบ่
ผมกดแล้วยังไม่รู้นี่
เดี๋ยวมาดูสเต็ปนะฮะ
เออ
การขับแมคโครเสียเกม
เออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีร้อง มีร้อง
ไม่ใช่พี่เมื่อกี้บั๊กอะไรไม่รู้
นี่ เดี๋ยวพามาดูมุมกล้องแบบ 4K HD <laughs> อะไรวะ <laughs>
ไม่รู้พี่ไม่พูดอะไรไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้ว
จอยไม่ค่อยดีพี่คุมยาก
เอาแล้วเอาแล้ว มันยังดีที่มันขับได้อะ
จอยผม จอยผมตกโบ๊ะตกบ้าพี่ เออ ถ้าพังนี่คือวันนั้น
เสียเกมเขาแบบ
ถ้าพังก็จะมีช่วงที่ไม่ได้ไม่
เปิดเข้าข้างฝาไง <laughs>
พี่ถ้าจอยผมพังนี่มันจะมีช่วงที่แบบไม่ได้ทำไมโคร3 วันนะพี่ <laughs> ต้องใช้ไซโลเลย
อ๋อสั่งไงสั่งเออ <laughs> สั่งมาครับวัยรุ่นวัยรุ่นลาซาด้านะ
<coughs> ใช่ครับผมขี้เกียจไปซื้อละตามร้านนะ บ้านผมมันไกลไกลจากในตัวเมือง ไปร้านจีนก็ได้เมาส์จีนมานี่
อันนี้ของเรา จะเต็มแล้ว
เต็มพี่
เฮ้ยเต็มแล้วบอก
ใช่ครับผม
เราจะได้มุ่งหน้าไปก่อนนะครับผมเสียเกมน่าจะไปถูกอยู่เพราะว่าเป็นหน้างานที่เดิมนะ
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้อีกแล้วเหรอวิ่งงานไปเมื่อวานวันก่อนเองนี่
เมื่อวานซืนพี่วันซืน <laughs> พี่รู้จักไหมพี่เมื่อวานซืนอ่ะ
ไม่รู้จักครับผมจำไม่ได้ครับ
วันนี้น้อยเกมจะมาเสนอภาษาเหนือวันละคำนะครับผม
<laughs>
บอกว่าวันฮือครับผมก็แปลว่าเมื่อ3 วันที่แล้วครับผม <laughs> ซีรู้จัก
3วันที่แล้วเหรอ
เฮ้ยสองวันหรือ3 วันนะเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวเอาแล้วขนาดเจ้าของภาษาเองยังไม่ถูกเลยนี่
เอาสามสามสามพี่สาม สามสามถูกแล้วพี่ถ้าเป็น2 วันที่แล้วจะเป็นวันฮือ
ดูโอ้โหจะมาสอนภาษาวันละคำแล้วดูแบบเจ้าของภาษายังแบบ จำไม่ถูกเลยอ่ะ เอาดิ
เอาไม่ผมไอไม่มันงงนิดหน่อยพี่ภาษาเหนือพี่เดี๋ยวพี่จะเจอคำว่า
โอ้โหขนาดเจ้าของเองยังงงอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าจะไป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 ว่าอะไรพี่รู้ไหม จะไปไปไป
อะไรวะ
ห้ามไปเด็ดขาด
อะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
<laughs> มันแปลว่าห้ามไปเด็ดขาดพี่จะไปไปไป จะไปดีไปเหมือนกันพี่
โอ้ ก็ดูเอานะคุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ
เจอภาเจอภาษาเหนือผมบอกเลยว่างงอ่ะงงยับเลยอะ
ว้าเอาแล้วเอาแล้วเสือมาจากไหนนี่
ภาษาเหนือภาษาเหนือ อู้
ผมที่เดิมที่เก่า นะครับผม
มีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นใช่ไหมพี่
ฮะอะไรนะ
ใช่ไหมพี่เพลงแบบนี้มันร้องใช่แบบนี้ใช่ไหมพี่ บนเส้นทางที่
ไม่รู้ดิพี่อุ่นหูไว้เมื่อกี้นี่
ฮะ
พี่อุ่นหูไว้เมื่อกี้ดิ
<laughs> ไม่มันต้องมันร้องเพลงมันร้องว่าบนเส้นทางที่ผ่านมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น ออกไปทางไหนอะพี่ผมจำทางไม่ได้นี่
ออกมาทางบ้านเลย
อ๋ออ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วพี่ตรงข้ามไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเคผมจำทางได้ละผมจำทางได้ละ
เนี่ยพี่กำลังออกจากซอย
มาแล้ว
วันนี้เรามาหกล้อใหญ่หน่อยนะวันนี้นะครับ ขนดินได้เยอะๆนะครับวิ่งไกล
ใช่ครับ
แรงๆครับ
คุ้มคุ้มคุ้มค่าเที่ยว เออ ไปครับ <coughs> เฮ้ย
แถวนี้คนเยอะจัดอะแบบคนเดินแบบเพ่นพ่านเยอะมากเลย
ใช่ครับ เหมาะชนทิ้งเลยนะพี่เนาะ
ฮะ
ชนทิ้งไปเลยเชื่อผม กวาดทิ้งไปเลยพี่
ชนทิ้งไปเลยบอก
<laughs> อ่าครับ ผมกำลังเทดินพี่เอารถจอดก่อน พี่ขุดก่อนได้เลยนะพี่
พี่คุยไม่ได้
<laughs> ใช้เมาส์อะพี่
ขับไม่โครไม่เป็น <laughs>
กำลังออกไปครับ อ่า ผมกำลังออกไป
ครับผมลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราถอดกันชนวิ่งดีกว่านะทางลงมันชันนิดหน่อยครับ
เฮ้ย
อืม
ว่าผมซิ่งไง ว้าวโอ้ยชนรั้วอาเรียบร้อย อะไรครับเนี่ยพี่ไม้
หืม
พี่ขับรถอะไรเนี่ยไม่ไหวเลย
ขับรถอะไรเมื่อกี้ตกใจเสียงอันนั้นอยู่เลยนี่เสียงปืนใหญ่นี่
โอ้เป็นผมผมออกไปดอกเป็นตะกร้อแล้วพี่
โอ้โหเกิน
<laughs> ไม่พี่ไม่ลองไปแบบนั่งอธิษฐานดูพี่เขาบอกว่าดาวตกให้อธิษฐานมันจะสมหวังนะพี่
มันไม่ใช่ดาวตกไอ้ดิมันรูปไฟตกอะดิ
<laughs>
โอ้ขับไปโคด่วนเลยครับผม
ไม่พี่มันมีผลเดียวกันพี่มันตกลงมามันก็ระเบิดเหมือนกัน
ไปแล้วนู่น ฮันแน่นี่เป็นไง โอ้คันนี้พี่ปล่อยยกไปแล้วนะนี่คันนี้เกมไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะตอนนี้
สีน้ำเงินเหรอพี่
ใช่
<coughs> นะครับ
เดี๋ยวรอใส่ดินนะฮะตอนนี้ก็ เพิ่งวิ่งได้เที่ยวเดียวนะครับ
อ่า
นี่เคลียร์เคลียร์แล้วก็จก
ทำให้ดินมันอ่อนไงพี่เดี๋ยวไฮดรอลิกแตกรถเก่า
เออ
จริงๆมัน
อะไรนะ
เดี๋ยวไฮดรอลิกแตกไงมันต้องขูดก่อนพี่แบบขูดออกมาทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อ
ให้หินมันแตกเผื่อมันมีก้อนหินก้อนใหญ่แบบเนี้ยพี่
อ๋อ ดูอาจารย์ดูอาจารย์สอนนี่เป็นไง
ไม่พี่ประสบการณ์โดยตรงครับผมเพราะว่าตอนนั้นผมไปนั่งรถแมคโครกับโอมี่
<laughs>
แล้วมันไม่ทำแล้วมันไม่ขูดก่อนพี่แล้วไฮดรอลิกก็แตกต่อหน้าเลยผมนั่งอยู่หลังรถแมคโคร
เหรอ
ใช่พี่ อัดแรงเกินไปพี่ <laughs> ตอนนั้นอ่ะ
นานแล้วนะก็ไม่ได้มาวิ่งดินแบบนี้นะครับไม่ได้มาวิ่งดินในสระในบ่อใหญ่นะฮะ อันนี้ก็จัดหน่อยแล้วกันนะ
เอ้ยหมุนเลย
เต็ม
เต็มมั้ยเหรอพี่
เต็มแล้วนี่ เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันนะฮะ
คือเต็มไวแท้ไอ้
ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปก่อนไม่รอนะครับผม อืมนี่เป็นไง
อืม ค่อยๆขุดไปครับเรานี่
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราไว้มาทำนะฮะเอาดินมาถมนะฮะ
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
ทำถนนใหม่ทำถนนใหม่
โหดินลงมาเป็น ดินหายเป็นว่าเล่นเลยพี่ผมอะ
ดินจะหมดแล้วบ่
ตรงที่ผมขุดอะ ไม่รู้พี่มัน
โอ้พ่อใหญ่อันนี้เดินไม่รู้รถเลยเนี่ย
ขุดเรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็เต็มรถเรา
บ่ไหวบ่ไหวนะบ่ไหวนะแบบนี้ ซอยที่หนึ่ง ซอยที่สองเลี้ยวโอ้ยเลยเลยอืม
เต็มแล้ว
โอ้
<coughs> ไปครับ ตัวแรงเมกาตัวแรงของเรา เสียงผมหายพี่ หายเป็นบางครั้งบางคราเสียงหาย
ฮะ หายยังไง
<laughs> เสียงผมนี่แหละมันหายเป็นบางครั้งบางครา ไอมากเกินไปพี่ ฮู้ รถโดด
พี่จะเทยังไงดีวะเนี่ย
<coughs> รถหายไปไหนพี่
รถไถเหรอเอาไปทำวิ่งวิ่งงานอื่นเมื่อวาน
เออจบแล้ว
<laughs> นี่แล้วเทแบบนี้ครับเดี๋ยวรถไถเรามาดันนะฮะ
ไปครับ
นี่ครับ
เลี้ยวนี่มีไหมเลยซอยเอ้ยมีเบรกอยู่ระบบเบรกด้วยรั้วครับผม
เออเมื่อกี้พี่ก็แบบสไตล์นั้นเลยเมื่อกี้เนี่ยสไตล์เดียวกันเลย
<laughs>
แบบนั้นเลยแบบเกมเลยเมื่อกี้อะ
เบรกด้วยรั้ว <coughs> ชนพี่ไหม พี่ <laughs> ไม้วิ่งตัดหน้า
ยัง ยังอยู่ยังอยู่ <coughs> เอารถไถไหม
ได้พี่ได้ไม่มีปัญหาผม เดี๋ยวพี่ก็ไถรอเลยเดี๋ยวผมไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งก็ปิดคลิปดีกว่าพี่12
เอารถ
นาทีละ
ได้เลยได้เลยเอาคันไหนดีวะเนี่ยเอาคันนั้นดีกว่านิวฮอลแลนด์นะ
<coughs> เอาพี่ขับสะดวกว่าครับผม
เดี๋ยวเราจะเอารถใหม่มาดันนะครับผมเป็น Ford
เอเวอเรสต์พี่
นิวฮอลแลนด์ซีรีส์นะ
เอาผมนึกว่าฟอร์ดเอเวอเรสต์
ฮะ ไม่มันคนละฟอร์ด
ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ก็แรงนะพี่เอาใส่ใบผานะพี่ เราไปเอาดินนะผมอีกเที่ยวสุดท้าย
<laughs> มุกอะไรเนี่ย <laughs>
เออ เอ้ยปิง
นี่เดี๋ยววันนี้เอาซีรีส์แล้วกันนะครับผมเป็น8030นะอันนี้
เดี๋ยวเราไปเอาดินเที่ยวสุดท้ายนะ
TL เอาไว้ก่อน TL เราเล่นไปเมื่อวานนะ คุณดูบอกรถไถพี่สวยมากเลยครับผม
ใช่ครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับผม
เพราะว่า
นี่
ช่องน้อยเกมหล่อครับผมรถก็ต้องออกมาหล่อ
โอ้เกี่ยวอะไรเนี่ยคือทุกคน มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ยโอ้ตาย
<laughs> จริง <coughs> เกี่ยวพี่โอ้โหถ้าแบบช่องน้อยเกมหน้าตาไม่ดีไม่มีคนชมนะพี่
เกี่ยวอะไร
ใช่ไหมทุกคน
มันเกี่ยวอะไรวะ โอ
เกี่ยวพี่เชื่อผมมันเกี่ยว
้ ท้อเลยอ่ะท้อจัดอ่ะเออ โอ้ตายตายตาย
เนี่ยผมถามคนในช่องผมมาว่าน้อยเกมหล่อไหมก็มีแต่คนตอบว่าหล่ออะพี่
โอ้โหนี่ถ้าไอ้เปาอยู่ไอ้เปามันด่าเลยนะเนี่ยจริงๆ
<coughs> ตายตายตาย
<laughs> นี่
น้องเปาหายวับไปเลย
เอ้ยมันดันดีไป
ช่วงนี้น้องเปาหายจ้อยเลยน้องเปาไม่มาเราเลย เปาหายไปไหนพี่คิดถึง
โอ้
อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่
เป็นไงติดใจเสียเกม
งโดนปืนใหญ่กินเข้าไปก่อนล่ะ
โอ้ของมันอยู่ห่างเป็น100 โลอ่ะ ของพี่นี่ยังอยู่ปากซอยนี่
<laughs>
<laughs>
ตายตายตายแต่ละคนที่ผมมาทำคลิปด้วยเขาจะมีชีวิตรอดกันไหมเนี่ย
เออ <laughs>
บ้านพี่น้ำขุ่นเนาะหรือว่าน้ำกินนะ จำไม่ได้ละ
คุณ
ขุ่น เอาแล้วพี่ไม้บอกว่าพี่ไม้จะสมัครครับผมลงทหารกองเกินนะ
ใช่ คุณ โอ้ตายแล้วตอนนี้คนเกินครับผม
โอ้พี่ เราจะได้โพสอะไรเท่ๆนะพี่
เพื่อ โอ้
โพสเฟซบุ๊กเท่ๆอ่ะ
โอ้พี่เอาอะคนเดียว
ข้าพเจ้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่ขนาดยังไม่ได้โดนเรียกกลับนะนี่ทุกคน
อันนี้การไอของคนขี้โม้ทุกคนนะ
ใช่ครับ โม้ไง ก็เลยต้องมีการไอมาระงับการขี้โม้ไว้จัดนะครับ
ตายตายตาย ไม่ไหวเลยเนาะพี่
<laughs>
คนอะไรถึงจะขี้โม้แต่ก็หน้าตาดีขนาดนี้เนาะ
นี่ผมรอ โอ้ ผมว่าเราปิดคลิปกลับบ้านนอนดีกว่าครับทุกคนนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นคลิปยังไม่ถึงเวลาพี่ยังไม่ถึงนาทีใจเย็นพี่
<laughs>
พี่อย่ารีบสิ
พี่ พี่ดันพี่ดันไว้แบบเสรียบเลยเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงพี่กำลังไปครับผมกำลังออกบ่อ
พี่รู้เทคนิคการดันแหละใส่พาร์ทหลัง แล้วก็ดัน แบบเนี้ยมันจะเรียบมาก ดินเนี่ยมันจะเรียบเลย เนี่ย
ไป
โคตรเรียบอ่ะ
รอแป๊บนึงพี่ผมกำลัง ขึ้นไปละ
ครับผมรออยู่ครับ
ไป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 
นี่ดูดิโอ้โห งานถมดินแบบนี้ขอให้บอกนะทุกคนนะ นี่ทีมงานรถจกเรานะครับ
อือหือ
บอกเลย
ตัวแรงครับตัวแรงรถผมตัวแรงมาละ กำลังจะเลี้ยวพี่กำลังจะเลี้ยวรถผม ไป
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ตัวแรงมาครับ
นี่เกมดู นี่ระดับอาจารย์เขาดันดินเนี่ยนี่เขาดันแบบนี้นี่ โอ้โหเรียบกริบดิ
ปรมาจารย์นะพี่
โอ้ยเกือบ
นะครับถอยเท
อะไรอะดำโลด <laughs>
เดินหน้ามาหน่อยครับผมให้มีกองดิน
อันนี้ไม่ได้ทำระบบไฟเลี้ยวมาเลยขี้เกียจจัด
โอ้พี่ขี้เกียจไม่ได้ มันไม่ดีต่อยอดวิวนะพี่
โอ้โห ไม่เป็นไรรถไถไม่ค่อยได้เปิดนะ ไถอยู่หน้างานอย่างเดียว
<laughs>
ทำแค่รถพ่วง10 ล้อก็พอแล้ว
ดันดินเลยครับ <coughs> เดี๋ยวผมถ่ายรูปรอครับผม
นี่เป็นไง
เดี๋ยวผมถ่ายรูปดึงหน้ารอครับผม
โอ้โหดันเรียบกิฟอ่ะดูดี นี่ไม่มีใครดันเรียบเท่าเราแล้วนะในทาง19นะครับ
พี่ไม้เขาขี้โม้อีกแล้ว
นี่ครับ
โอ้โอ้
โอเค รถอะไรว่าถอยหลังซิ่งกว่าเดินหน้าอีก
<laughs> นะครับ
ไปวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับกับหน้างานใหม่นะใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย
ปิดคลิป
นะครับผมเอาว่าวันนี้ผมกับเสี่ยเกมต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ